สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ ROV กันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาทำการสปอยสกินนะคะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ มีคลิปพรีวิวแล้วก็สปอยสกินเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะคะ สกินวันนี้ก็คือเยอะมากไม่ต่ำกว่าแปดตัว เก้า ตัว สิบ กว่าตัวเลยนะ ซึ่งสวยมากสวยทุกตัวเลย แล้วก็จะมี Valor Pass มาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มานะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอเปิดมาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นราคาของตัวสกิน Enzo นะ ซึ่ง Enzo อ่ะ เป็นสกินระดับ Miracle นะคะทุกคน ก็เออ นั่นแหละ แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ เป็นสกินของตัวเอลสูนะ ไม่แน่ใจว่าสกินเดียวกับที่มาวันนี้เปล่า ที่เพิ่งมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตอะไรไว้ให้ที่ใต้คลิปอีกทีนะ อันนี้ก็เปิดกันมาที่สกินแรกนะคะ ก็จะเป็นสกินของตัวแกล็กนั่นเองอ่ะ ซึ่งแกล็กนะคะก็จะออกแนวเป็นแบบพูดว่าไงดี หุ่นยนต์แล้วก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ เหมือนจะเป็นแก๊กต้มยำกุ้งนะ คิดว่าแมเอฟเฟกต์น่าจะไม่ได้อลังมากนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวคาเปนี่ ซึ่งคาเปนี่ธีมอย่างเงี้ยคือมาบ่อยมากนะ เลยรู้สึกไม่ค่อยว้าวกับคาเปนี่รอบนี้สักเท่าไหร่นะคะ อ่าถัดมานะคะเป็นตัวเด็กต้านะคะ ดูเป็นผู้หญิงแบบห้าวๆแมนๆอะไรประมาณนี้นะ แบบผมสีเหลืองถือดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวจะวาเลนไทน์ไงเดือนแห่งความรักนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสกินที่ตอนเห็นใช่ป่ะรู้สึกว่าแบบแพงแน่ รู้เลยว่าแพงแน่ คือแว็บแรกอะทุกคนเราจะให้เดานะว่าเป็นสกินตัวอะไร ตั้งแต่อ่ะหมดเวลาเดาแล้วนะคะ เย่อ่ะเป็นสกินตัวนาคอสนะคะ แว็บแรกเราเห็นว่าคิดว่าเป็นซานิสนะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นนาคอสนะคะ แล้ววันนี้มีคลิป รีวิวสกินนาคอสมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ นี่คือแบบโหดเกินแบบแพงอะประมาณ สี่ห้าพัน แน่นอนนะคะสำหรับ นาคอสสกินนี้สวยมากอะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวให้เดานะทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรแบบแรกอะคือเห็นเป็นวีล่าวาเลนไทน์นะ แต่ไม่ใช่นะคะ มันคือ วอรัลพาร์ท นะคะ ตัว Butterfly Butterfly วอรัลพาร์ท ค่ะทุกคน โอเค Butterfly วอรัลพาร์ท นะ แม้ว่ามันจะคล้ายๆสกินวีล่าหรือเราคิดเอง ถัดมานะคะเป็นสกินตัว ฟอเรน อันนี้เหมือนเป็นฟอเรนที่มาธีมเดียวกับสกินนาตายาทุกคนที่มันเป็น เอ่อ ที่มาธีมเดียวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ จีนจีนออกเนี้ย อธิบายไม่ถูกอะ แต่คิดว่าน่าจะไม่แพงมากนะ มั้ง มั้งนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็นสกินของตัว มาจ้า ซึ่งคือตั้งแต่ทำคลิป อาร์ วี มานะทุกคน มาจ้าเป็นหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าสกินอะ คือมาบ่อยนะ แต่ไม่ได้อาจจะแบบไม่ได้หมายความว่ามาบ่อยทุกเดือน แบบว่า คือถ้าทำคลิปรีวิว เอ้ย ถ้าทำคลิปรีวิวสปอยสกินอะ ทำไปห้าคลิปนะ ต้องมีสกินมาจ้าอยู่ประมาณสองคลิปนะคะ สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ชอบแจกฟรีด้วยประมาณนี้นะคะ ถัดมาหล่อมากนะคะ ก็สกินมิ่งนะคะ เป็นสกินระดับ epic นะ สวยมาก ออกแนวจีนๆ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โบราณ โบราณ อะไรประมาณนี้นะคะ สวยมาก อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างโมเดล เราว่าภาพวาดสวยนะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นสกิน feel feel collab อะไรประมาณนี้เปล่า น่าจะ collab นะ อ่า แล้วก็มากันที่ตัวฮีโร่ใหม่นะคะ อ่า อันนี้ก็ชื่ออีรินนะคะ อันนี้จะเป็นประวัติคร่าวๆนะ คือเรายังไม่ได้ไปแปลมา แค่เอามาให้รีวิวสปอยอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าคือเราอะไปหาคลิปไอ้พวก เอ่อ รีวิวฮีโร่แล้วมันยังไม่มีนะคะ ก็สปอยไปประมาณนี้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะไปแปลไว้ที่แฟนเพจเรานะคะ ถ้าให้พูดน่าจะยาว <laughs> ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวฮีโร่ใหม่นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวรูอี้สวยมาก คือถามว่าทำไมสกินมันสลับไปสลับมาก็คือเราอะ เรียงไม่ได้เรียงไฟล์นั่นเอง เย้ ก็คือสกินมันเยอะอะทุกคน อะตัวรูอี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหมือนคล้ายๆอะไรสักอย่างอะ อ่ะถัดมานะคะ เป็นสกินของตัวลิเลียนา ว้าว เย่ แต่มีคนบอกนะว่าไม่สวย คือเราไม่ได้พูดคนเดียวนะคะ คือมันมาจากแบบกลุ่มหลายๆกลุ่มอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยโดนอะไรประมาณนี้นะ คือมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแหละ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าก็สวยนะ รู้สึกว่าแบบ ลีเลียนาก็จะได้มีแบบสีสันแปลกใหม่อะไรประมาณนี้บ้างนะคะ ถัดมาก็จะเป็น skin ตัวอะไรทุกคนให้เดา คือแว็บแรกอะคิดว่าเป็นอิลูเมียนะ แต่ไม่ใช่นะคะ คือ skin ของตัว เวเรสนะคะทุกคน ช้าๆช้าๆอีกทีนะคะตัวเวเรสเวเรสนะทุกคน อ่าถัดมานะคะเป็น skin วอลพา skin ที่สองนะคะ skin ตัวอันเลนใส่แว่นเย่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 คือแว็บแรกอะไม่คิดว่าเป็นอันเลนเหมือนกัน คือแบบ อาร์ วี สองพันยี่สิบสี่นะคะ รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะ หรือดูไม่ออกหรือไม่ค่อยได้เล่นประมาณนี้หรือเปล่า นี่นะคะก็จะเป็น skin ของตัวเอนโซซึ่งตอนเห็นใช่ปะคือหล่อมาก คิดว่าน่าจะแพงอยู่นะ มีเสือมีอะไรประมาณนี้ด้วยนะ หล่อบาดตามบาดใจบาดไตกันถึงที่สุดนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวแล้วก็พรีวิวรูป skin คร่าวๆนะ
A few moments later.
มานะคะ เดี๋ยวเรามาดู skin ที่เราเอามาให้ดูคร่าวๆวันนี้พร้อมกันนะ อันนี้ก็เป็นตัวลิเลียนานะคะทุกคน ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่เหมือนลิเลียนาสายลุงอะ <laughs> ลิเลียนาสายลุงนะคะ เย้ อันนี้มาแล้วกับฮีโร่ตัวนาคอสนะคะ skin ใหม่นาคอสนาใจอะสวยมากโอ้มีมังกรคำรามด้วย แบบว่าอลังการเกินไปไหม อลังการเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนดูดิ ดูแค่แบบ แค่ท่าโหลด skin เข้าเกมอะก็โหด แล้วก็อลังการงานสร้างเกินไปแล้ว สวยมาก คือไม่รู้จะพูดคำไหนอะแพงแน่ๆเลย ประมาณห้าหกพันแล้ววะเนี่ย เห็นแค่เอฟเฟกต์แค่นี้นะคะ คือเรารู้สัมผัสได้เลยว่ามันแพงมาก เพราะตอนเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบพยายามแบบตัดคลิปเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้มาให้ดูใช่ไหม ก็รู้สึกว่าก็แพงอะ มันแพง เอ้ยดูดิสวยอะแบบว่าไม่เคยเห็นนาคอสถือหอกเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไอที่ไอ skill ตั้งต้นมันอะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร มีดาบไม่ใช่ดาบอะแบบว่า เออ มันติดแขนสองข้างมันอะไรประมาณนี้นะ แต่นี่เหมือนถือข้างเดียว แล้วก็มิแน่ใจ อ่ะ อันนี้นาคอสก็จะเป็นท่าเต้นกับ skin นี้นะ เป็นหอกสายฟ้าเว้ยโจมตีปกตินะ ก็อยากให้จับตาดูเอฟเฟกต์ให้ดีนะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์มันจะมีอยู่สองสีนะ สวยมาก นี่ สองสีก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสีขึ้นมาท้ายๆนะคะ สวยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น skill การ ulti นะคะทุกคน โยโยเวะโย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 อันนี้ก็ผิดมาไปเล่นฟาร์มป่า คือมันแอบเหมือนซานิสอยู่นะ แต่มันมันคือนาคอสหรือซานิสเลย อันเน่อันเน่อ่า นี่สวยมากทุกคน คือนาคอสนะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปตอนเห็นเอฟเฟกต์วาร์ปอะอลังการงานสร้างมากแบบว่า เอิม อาร์ วี ทำดีอะคือทีมงานทำดีทำแบบทำถึงอะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ คือเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบชิ้นส่วนประกอบอะไรหรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรมาแน่ชัดว่ามาชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะคะ มันหลุดมาแค่นี้แล้วก็แค่เท่าคลิปที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ ซึ่งเดี๋ยวจะ ทิ้งเครดิตคลิปไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คือเราก็ เดี๋ยวถ้าให้เครดิตก็จะได้เอาไปดูเต็มๆนะ อันนี้ตามมาด้วยเป็น skin ตัว เอนโซนะคะ ว้าว เอนโซเดี๋ยวก็น่าจะเข้าตามๆเอลสูนะ เพราะว่าใกล้เข้าแล้วแหละตัวเอนโซเนี่ย เอนโซเอ็นใจว่า ว้าว มีเหยียบอย่างนี้ด้วย สวยมาก มีสิงโต โอ้ยโอ้ยโยโย อ่ะสิงโตว้าวว้าวแบบแบบมีเอฟเฟกต์วาร์ปด้วย น่าเป็น skin ระดับ miracle นะ อุ้ย เอฟเฟกต์อลังการเกิน น่าจะสักสามพันนะ ประมาณสามสี่พัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผมสีแดง อย่างนี้ อ่า อันนี้ก็การถ้าโจมตีก็จะเป็นแบบ สีฟ้าฟ้าซึ่งตัวเอนโซอ่ะทุกคน เป็นตัวที่เล่นยากที่สุดใน อาร์ วี แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ นั่นแหละ ถ้ามาก็น่าจะไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า ไม่มีตังค่ะ เออ จริงๆก็อยากเก็บ skin อาร์ วี เยอะๆอยู่นะ ประเด็นก็คือจนมาก โอ้โห ไส้แห้งแล้วนะคะ คือเกมเมอร์ไส้แห้งสุดๆ นี่สวยมากวิอันนี้เป็น skill ดึงมา โย โอ้ ว้าว <laughs> เฮ้ยทุกคนดูดิ เหมือนมันควงสายฟ้า แล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ย เฮ้ย สวยนะ ว่าไม่ได้ คลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย สวยๆกันเลยนะคะ